หนทางอันมีชีวิตและทำได้จริงในการรับสุขพระคริสต์ บทที่สาม คนรักที่คลั่งไคล้ของพระเยซู ความจำเป็นที่เราต้องถูกนำกลับมาสู่พระคริสต์ผู้เป็นชีวิตอยู่ในวิญญาณของเรา เราต้องมีความชัดเจนว่ากระทั่งก่อนที่มนุษย์จะตกต่ำ ในวิญญาณของมนุษย์ก็ไม่มีชีวิตแล้ว เมื่อเราร้องเรียกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ก็ได้เสด็จเข้าสู่วิญญาณของเรา เพื่อมาเป็นชีวิตของเรา เมื่อพระองค์เสด็จเข้าสู่วิญญาณของเรา พระองค์ก็ได้กลายเป็นชีวิตต่อวิญญาณของเราทันที โรมบทที่แปดข้อสิบ ในพระคัมภีร์เรียกเรื่องนี้ว่า การบังเกิดใหม่ ซึ่งก็คือการบังเกิดอีกครั้งหนึ่ง ในโยฮันบทที่สามข้อหก องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ซึ่งบังเกิดจากพระวิญญาณนั้นก็เป็นวิญญาณ การบังเกิดจากพระวิญญาณนั้นหมายถึง การบังเกิดจากพระคริสต์ซึ่งเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต เมื่อเราร้องเรียกพระองค์ พระองค์ก็เสด็จเข้าสู่ตัวเรา ในฐานะพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต จากนั้นวิญญาณของเราก็ได้บังเกิดจากพระองค์ ดังนั้นเราจึงมีการบังเกิดใหม่ในวิญญาณของเรา การบังเกิดใหม่นี้ก็คือการเริ่มต้นใหม่ของเรา การเริ่มต้นใหม่แห่งประวัติศาสตร์ของเรา และการเริ่มต้นใหม่ในพระคริสต์ซึ่งเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต การเริ่มต้นนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในวิญญาณของเรา ทุกวันนี้คำสอนในศาสนาคริสต์ทำให้ผู้คนใส่ใจต่อการกระทำทางภายนอก แต่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนี้พระองค์ทรงนำเรากลับสู่ด้านภายใน ด้านภายในที่ว่านี้ก็คือชีวิตที่อยู่ในวิญญาณของเรา เราต้องลืมไปซึ่งการกระทำทางภายนอก การปรับปรุงทางภายนอก การแก้ไขทางภายนอก การประพฤติทางภายนอก เราต้องหันกลับสู่วิญญาณอยู่ตลอดเวลา ชีวิตคริสเตียนและชีวิตคริสตจักรเป็นเรื่องของการที่เราอยู่ในวิญญาณของเรา อย่าพยายามทำสิ่งใดทางภายนอก แต่จงกลับสู่วิญญาณของท่าน อันเป็นที่อยู่ขององค์พระเยซูเจ้าตลอดเวลา การเริ่มต้นกับองค์พระเยซูเจ้าในตัวเรานั้น เริ่มจากวิญญาณอันเป็นศูนย์กลางของเรา วิญญาณของมนุษย์คือจุดศูนย์กลางของมนุษย์ เรามีร่างกายทางกายภาพ และในร่างกายนี้ก็มีจิตของเรา ใจของเราประกอบด้วยทุกส่วนที่อยู่ในจิตของเรา วงเล็บเปิด ความคิด อารมณ์ และความตั้งใจ วงเล็บปิด บวกกับมโนธรรมของเรา ในหนึ่งเปโตรบทที่สามได้เปิดเผยว่า วิญญาณมนุษย์ของเราก็คือมนุษย์ที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจของเรา ในวงเล็บข้อสี่ กรณีนี้หมายความว่าวิญญาณของเราถูกล้อมรอบไปด้วยใจ เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จเข้าสู่ตัวเรา พระองค์ก็ทรงเริ่มชีวิตของพระองค์ที่จุดศูนย์กลางของตัวเรา ซึ่งก็คือในวิญญาณของเรา เมื่อท่านได้อ่านข้อพระคัมภีร์ทั้งหมดในตอนต้นของข่าวสารบทนี้ ในวงเล็บผู้อ่านได้ย้ายข้อพระคัมภีร์ทั้งหมดไปไว้ในตอนท้ายของบทนี้ ท่านย่อมตระหนักว่า พระคริสต์ทรงเสาะหา กระทั่งไล่ล่าหาโอกาสที่จะแผ่ขยายตัวของพระองค์เอง จากวิญญาณของท่านเข้าสู่ความคิด อารมณ์และความตั้งใจของท่าน ซึ่งก็คือเข้าสู่ทุกส่วนทางภายในของท่านนั่นเอง ความจำเป็นที่เราจะต้องเป็นคนรักที่คลั่งไคล้ของพระคริสต์ ข้าพเจ้าขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่าท่านต้องลืมไปซึ่งการแก้ไขทางภายนอก การปรับปรุงตัวทางภายนอก และการกระทำทางภายนอก จงเพ่งความสนใจไปยังส่วนที่อยู่ภายในตัวท่าน อันเป็นที่อยู่ของพระเยซู อย่าใช้ความพยายามในการปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า ทำงานเพื่อพระองค์ หรือทำสิ่งใดเพื่อพระองค์ ท่านจะต้องเพ่งพินิจที่พระองค์ เพื่อพระองค์จะทรงสำแดงความงดงาม ความหวานชื่น และความสง่างามทั้งปวงของพระองค์แก่ท่าน สิ่งนี้จะดึงดูดให้ท่านรักพระองค์ เราควรทูลว่า โอพระเยซู พระองค์ช่างหวานชื่นต่อข้าพเจ้ายิ่งนัก สำหรับข้าพเจ้าแล้ว พระองค์ช่างเปี่ยมด้วยความรัก และช่างน่ารักยิ่งนัก ทุกครั้งที่ข้าพเจ้าร้องเรียกพระองค์ ภายในข้าพเจ้าก็รู้สึกถึงความหวานชื่น ความรักที่เราควรมีต่อพระเยซู ต้องเป็นความรักที่ทำให้ภายในของเรารู้สึกหวานชื่น เราควรทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลาว่า โอพระเยซู ข้าพเจ้ารักพระองค์ มีคริสเตียนมากมายที่ได้เบี่ยงเบนไปสู่การพยายามทำสิ่งต่างๆ เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า นี่เป็นเพราะซาตานต้องการทำให้เราเบี่ยงเบนไปจากศูนย์กลางของตัวเรา โดยใช้เล่ห์เหลี่ยมของมัน อย่าไปใส่ใจต่อการกระทำทางภายนอก แต่จงหันสู่วิญญาณอยู่ตลอดเวลา ท่านต้องทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าจากวิญญาณของท่าน วันละพันครั้งว่า โอพระเยซู ข้าพเจ้ารักพระองค์ พระนามของพระเยซูนั้นเป็นนามที่หวานชื่นที่สุดในโลก เมื่อท่านทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ท่านรักพระองค์ ในตัวท่านก็จะมีที่ว่าง มีห้องว่างให้พระเยซูมากยิ่งขึ้น การพูดว่าโอพระเยซู ข้าพเจ้ารักพระองค์ ไม่ใช่แค่เพียงคำพูดเท่านั้น แต่เป็นการหายใจฝ่ายวิญญาณ โดยการร้องเรียกพระนามของพระองค์ เมื่อท่านกล่าวว่า โอพระเยซู ข้าพเจ้ารักพระองค์ ภายในท่านก็รู้สึกถึงความหวานชื่น เมื่อท่านพูดเช่นนี้ ในตัวท่านก็จะมีที่ว่างให้พระองค์มากขึ้น พระองค์จะทรงแผ่ขยายตัวของพระองค์เอง อยู่ในตัวท่าน และทำให้ตัวท่านซาบซ่านไปด้วยทุกสิ่งที่พระองค์ทรงเป็น ด้วยความอุดมสมบูรณ์ทั้งสิ้นของพระองค์ ถ้าท่านทำเช่นนี้ทั้งกลางวันและกลางคืน ท่านก็จะซาบซ่านไปด้วยพระเยซูอย่างสิ้นเชิง นี่ก็คือการมีพระเยซูเปิดเผยอยู่ในตัวท่าน คาลาเตียบทที่หนึ่งข้อสิบหก มีชีวิตเป็นอยู่ในตัวท่าน คาลาเตียบทที่สองข้อยี่สิบ ก่อร่างขึ้นในตัวท่าน คาลาเตียบทที่สี่ข้อสิบเก้า และพักพิงอยู่ในตัวท่าน เอเฟโซบทที่สามข้อสิบเจ็ด เมื่อพระองค์พักพิงอยู่ในใจของท่าน ตอนนั้นพระองค์ก็ไม่เพียงถูกเปิดเผย อยู่ในวิญญาณของท่านเท่านั้น แต่ยังครอบครองทั่วทั้งตัวของท่านอีกด้วย ท่านไม่จำเป็นต้องอธิษฐานว่า โอ้ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดเสด็จมายึดครองทั่วทั้งตัวของข้าพเจ้า ท่านแค่ร้องเรียกพระองค์และทูลพระองค์ว่า ท่านรักพระองค์ ทูลพระองค์ว่าพระองค์ช่างหวานชื่นต่อท่าน ทูลพระองค์ว่าพระองค์ช่างน่ารัก ก็ใช้ได้แล้ว โอพระเยซู ข้าพเจ้ารักพระองค์ โปรดสำแดงความงดงาม ความสง่างาม และความหวานชื่นของพระองค์แก่ข้าพเจ้า โปรดทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกถึงความหวานชื่นของพระองค์ ถ้าท่านจะอธิษฐาน ท่านก็ควรที่จะอธิษฐานเช่นนี้ ท่านควรลืมเรื่องอื่นไปให้หมด ถ้าท่านอารมณ์ไม่ดี จงลืมเรื่องนั้นเสีย ถ้าท่านไม่อาจรักผู้อื่น จงลืมเรื่องนั้นเสียด้วย ถ้าท่านไม่อาจปรนนิบัติหรือใช้การไม่ได้ จงลืมไปให้หมด ตอนที่ข้าพเจ้าเป็นอนุชน ข้าพเจ้ามักทูลขอต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้ข้าพเจ้ามีความสามารถในการปฏิบัติของข้าพเจ้า ตลอดจนในการที่ข้าพเจ้าจะปรนนิบัติและทำงานเพื่อพระองค์ด้วย ข้าพเจ้าไม่ได้บอกว่าการอธิษฐานเช่นนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่วันนี้ข้าพเจ้ามีวิธีอธิษฐานอย่างง่ายๆ ข้าพเจ้ายิ่งเติบโตขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า วิธีที่ข้าพเจ้าใช้ในการติดต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ยิ่งเรียบง่าย ข้าพเจ้าเพียงแต่ทูลว่า โอพระเยซู ข้าพเจ้ารักพระองค์ ข้าพเจ้ารักเพียงพระองค์ พระองค์ช่างหวานชื่นต่อข้าพเจ้ายิ่งนัก วันพรุ่งนี้ขอให้ท่านลองพูดอย่างนี้สักร้อยครั้งก่อนมาประชุม ลองดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เราต้องทูลว่า โอพระเยซู ข้าพเจ้ารักพระองค์ โอพระเยซู ข้าพเจ้ารักพระองค์ ข้าพเจ้ารักเพียงพระองค์ พระองค์ช่างหวานชื่น โปรดเปิดเผยตัวของพระองค์แก่ข้าพเจ้า สำแดงความงดงามของพระองค์แก่ข้าพเจ้า พระองค์เจ้าข้า โปรดยึดฉวยตัวข้าพเจ้าไว้ ด้วยความงดงามของพระองค์ ข้าพเจ้าคลั่งไคล้ เพราะว่าความงดงามของพระองค์ ทำให้ข้าพเจ้าอดใจไว้ไม่ได้ เช่นนี้ท่านจะได้เห็นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในที่ประชุม ท่านจะเป็นคนแรกที่มีการใช้งาน และเป็นการใช้งานที่ดีที่สุดด้วย ในคาลาเตียบทที่สองข้อยี่สิบกล่าวว่า ไม่ใช่ข้าพเจ้าเองที่ยังมีชีวิตเป็นอยู่ แต่พระคริสต์ต่างหากทรงมีชีวิตเป็นอยู่ในข้าพเจ้า แต่การรู้หลักธรรมเกี่ยวกับเรื่องนี้เพียงอย่างเดียวย่อมไม่ประสบผลสำเร็จ ท่านต้องติดต่อกับพระองค์ จงเปิดตัวท่านออกต่อพระองค์ด้วยการชื่นชมต่อความงดงาม ความน่ารัก ความสง่างาม และความหวานชื่นของพระองค์ โดยเฉพาะอนุชนอย่างพวกท่าน ยิ่งต้องอธิษฐานให้องค์พระผู้เป็นเจ้าดึงดูดท่าน ทำให้ท่านอดใจไว้ไม่ได้ และยึดฉวยตัวท่านไว้ วันนี้สิ่งที่คนในชั่วอายุนี้ต้องมีมากขึ้น ไม่ใช่บาทหลวง แต่จะต้องมีคนรักของพระเยซูให้มากขึ้น ข้าพเจ้าไม่ต้องการเป็นบาทหลวง แต่ข้าพเจ้าต้องการเป็นคนรักของพระเยซู อนุชนอย่างท่านต้องเป็นคนรักของพระเยซู ท่านต้องตระหนักว่าศัตรูที่เจ้าเล่ห์นั้นจะล่อลวงให้ท่านปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านอาจพูดว่าท่านกำลังเรียนรู้ที่จะปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงต้องการให้ท่านปรนนิบัติพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงต้องการให้ท่านรักพระองค์ต่างหาก ที่ชายฝั่งทะเลติเบเรีย องค์พระเยซูเจ้าทรงถามเปโตรว่า ซีโมนเปโตรเอ๋ย ท่านรักเราหรือ ท่านรักเรามากกว่าพวกเหล่านี้หรือ โยฮันบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สิบห้า ชีวิตคริสเตียนไม่ใช่เรื่องของการทำงานเพื่อพระองค์ หรือปรนนิบัติพระองค์ จงลืมสิ่งเหล่านี้ไปให้หมด ซาตานผู้เจ้าเล่ห์จะมาล่อท่านด้วยการลวงให้ปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า ทุกวันนี้ในชั่วอายุนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ต้องการอนุชนมากมายที่จะมาทำงานเพื่อพระองค์ แต่พระองค์ทรงต้องการให้อนุชนเหล่านี้มารักพระองค์อย่างเอาเป็นเอาตาย ถ้าท่านรักพระองค์สักครึ่งวัน ท่านก็จะคลั่งไคล้แล้ว วันนี้องค์พระเยซูเจ้าทรงต้องการคนรักที่คลั่งไคล้พระองค์ ในศาสนาคริสต์มีการงานและการปรนนิบัติของมนุษย์มากจนเกินไป กระทั่งการประชุมของพวกเขาก็ยังเรียกว่าการปรนนิบัติ Service ทว่าเราต้องตระหนักว่าการประชุมของเราคือเทศกาลเลี้ยง เราประชุมเพื่อกินพระเยซู เป็นเทศกาลเลี้ยงด้วยการรักพระองค์ เราต้องได้รับการดึงดูดจากพระองค์ ในความรู้สึกของเราไม่ควรมีอะไรที่หวานชื่น ล้ำค่า น่าดึงดูด และน่าอัศจรรย์เทียบเท่ากับพระเยซู อนุชนทุกคนทั้งชายและหญิง จะต้องอธิษฐานเพื่อเรื่องนี้ ท่านควรอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเยซู โปรดทำให้ข้าพเจ้ารักพระองค์ โปรดสำแดงความน่ารัก ความงดงาม ความสง่างาม และความหวานชื่นของพระองค์แก่ข้าพเจ้า พระนามของพระเยซูควรเป็นสิ่งที่หวานชื่นต่อท่านอย่างยิ่ง ถ้าอนุชนทุกคนถูกความน่ารักของพระคริสต์ทำให้อดใจไว้ไม่ไหว สิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อประเทศอย่างแน่นอน เราไม่ต้องการนักเทศน์ บาทหลวง หรือศิษยาภิบาล แต่เราต้องการคนรักของพระเยซู ในปัจจุบันนี้คนยุคนี้อยู่ในยุคที่รักการสนุกสนาน ทุกวันนี้คนทั้งปวงรักความบันเทิง ความรื่นเริง และการรับสุขฝ่ายโลกทุกชนิด แต่เราไม่เป็นอย่างนั้น เราคือคนรักที่คลั่งไคล้ของพระเยซู เราไม่แยแสความบันเทิง ความรื่นเริง หรือการรับสุขฝ่ายโลก เราไม่ได้ทุ่มเทเพื่อกีฬาชนิดหนึ่งชนิดใด กีฬาของเราคือพระเยซู พระเยซูคือความบันเทิงทั้งปวงของเรา ท่านคลั่งไคล้ถึงขั้นนี้แล้วหรือยัง?
อย่าคิดว่าท่านต้องได้รับคำสอนในพระคัมภีร์มากขึ้น อย่าคิดว่าท่านต้องรับการฝึกฝนว่าจะปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า จะประกาศกิตติคุณ และจะทำงานเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างไร ข้าพเจ้าจะต้องทำให้พวกท่านทุกคนกลายเป็นคนรักที่คลั่งไคล้ของพระเยซูอย่างเร่งด่วน ข้าพเจ้าไม่มีภาระในการพูดหลักธรรมใหม่ๆ หรือข่าวสารใหม่ๆให้ท่านฟัง ข้าพเจ้าคำนึงถึงเรื่องเดียวเท่านั้น ท่านต้องรักพระเยซูอย่างคลั่งไคล้ ทุกคนที่มีความรักล้วนแต่คลั่งไคล้ด้วยกันทั้งนั้น ถ้าท่านยังคงมีความคิดกระจ่างแจ้งในขณะที่รักใครสักคน ความรักของท่านจะต้องเป็นของปลอมอย่างแน่นอน มีสุภาษิตกล่าวไว้ว่า ความรักทำให้คนตาบอด ในแง่หนึ่งภาระของข้าพเจ้าก็คือ การทำให้ท่านตาบอด ไม่ใช่ทำให้ท่านเกิดความชัดเจน ตอนที่เอวาและอาดามกินผลไม้จากต้นไม้แห่งความรู้ ตาของพวกเขาได้เปิดออก เขาจึงมีความชัดเจน เยเนซิสบทที่สามข้อห้าถึงเจ็ด ทว่าในขณะที่พระเยซูเสด็จเข้าสู่ตัวของซาโล แห่งเมืองตาระโซ ตาของเขาก็บอดไป กิจการบทที่เก้าข้อแปด ความรักทำให้คนตาบอด อย่าพยายามทำให้ตัวเองชัดเจน สายตาของท่านควรเสียไป เมื่อพระเยซูยึดฉวยท่านไว้ ตาของท่านก็จะบอดต่อทุกสิ่ง เห็นแต่พระองค์เท่านั้น สิ่งที่คนในยุคปัจจุบันนี้ต้องการ ไม่ใช่อนุชนที่มีความชัดเจน แต่ยุคนี้ต้องการอนุชนมากมายที่รักพระเยซูอย่างคลั่งไคล้ ไม่มีทางอื่นที่จะให้องค์พระเยซูเจ้าครอบครองตัวท่านได้อย่างสมบูรณ์ไปกว่านี้อีกแล้ว ข้าพเจ้าไม่อาจสอนให้ท่านเป็นเช่นนี้ได้ แต่ข้าพเจ้ารู้ว่าถ้าองค์พระเยซูเจ้าทรงสำแดงตัวของพระองค์ให้ท่านเห็นความงดงาม เห็นความสง่างามของพระองค์ ท่านก็จะถูกพระองค์ยึดครองไปอย่างสิ้นเชิง จากนั้นท่านก็จะลืมทุกสิ่ง ท่านจะถูกพระคริสต์ครอบครองอย่างสิ้นเชิง ท่านจะคลั่งไคล้จนกระทั่งท่านไม่รู้สึกตัวว่ากำลังคลั่งไคล้ ท่านจะคลั่งไคล้โดยไม่รู้สึกถึงความคลั่งไคล้เลย มีแต่รู้สึกถึงพระคริสต์เท่านั้น การฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าในยุคนี้จะต้องมีคนเช่นนี้ ท่านไม่ควรคิดที่จะปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าตามศาสนา หรือประพฤติตามหลักจริยธรรม ท่านควรรู้แต่จะรักองค์พระเยซูเจ้าเท่านั้น ถ้าท่านเป็นคนรักที่คลั่งไคล้ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ทั้งตัวของท่านก็จะถูกพระเยซูครอบครองอย่างสิ้นเชิง โดยเริ่มจากภายในความรู้สึกของท่าน ความตั้งใจของท่าน การตัดสินใจของท่าน จุดมุ่งหมายของท่าน เหตุจูงใจของท่าน เจตนาของท่าน และทุกสิ่งที่อยู่ในตัวท่านจะถูกพระเยซูยึดครองอย่างสิ้นเชิง ข้าพเจ้าไม่ต้องการถ่ายทอดคำสอนและหลักธรรมแก่ท่านมากขึ้น แต่ข้าพเจ้าต้องการทำให้ท่านตาบอด ทำให้ท่านกลายเป็นคนรักที่คลั่งไคล้ของพระเยซู ทุกๆทวีปล้วนต้องการคนรักอย่างนี้ เราต้องเป็นคนรักที่คลั่งไคล้ในพระเยซูเพื่อทั้งโลกนี้ ในแต่ละท้องถิ่นล้วนต้องมีเหล่าคนรักของพระเยซูอยู่ด้วย อย่าไปสนใจการดำเนินชีวิต ชะตาชีวิตหรืออนาคตของท่าน ชะตาชีวิตของท่านคือการรักพระเยซู คลั่งไคล้พระเยซู ในทุกเมือง ทุกมลรัฐ และทุกๆประเทศ จะต้องมีอนุชนที่รักพระเยซูเจ้าอย่างคลั่งไคล้อยู่กลุ่มหนึ่ง ถ้าพวกท่านทุกคนล้วนเป็นคนรักเช่นนี้ จำนวนผู้เข้าร่วมประชุมของท่านก็มีแต่จะเพิ่มขึ้น พวกท่านทุกคนต้องเป็นคนรักที่คลั่งไคล้ของพระเยซู นี่คือสิ่งที่คนในชั่วอายุนี้ต้องการ ข้อพระคัมภีร์ประกอบบทนี้ โยฮันบทที่สามข้อสิบหก เพราะว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์โลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่เชื่อเข้าสู่พระบุตรนั้น จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ คาลาเตียบทที่หนึ่งข้อสิบหก จงพอพระทัยที่จะเปิดเผยพระบุตรของพระองค์ในข้าพเจ้า เพื่อจะให้ข้าพเจ้าประกาศพระบุตรนั้น เป็นกิตติคุณแก่พวกต่างชาติ คาลาเตียบทที่สองข้อยี่สิบ ข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว และไม่ใช่ข้าพเจ้าเองที่มีชีวิตเป็นอยู่ แต่พระคริสต์ต่างหากทรงมีชีวิตเป็นอยู่ในข้าพเจ้า และชีวิตซึ่งข้าพเจ้าเป็นอยู่ในเนื้อหนังเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าเป็นอยู่ในความเชื่อแห่งพระบุตรของพระเจ้า ผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้า และได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า คาลาเตียบทที่สี่ข้อสิบเก้า ลูกเล็กๆของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ทนทุกข์ในการให้กำเนิดเพราะท่านทั้งหลายอีก จนกว่าพระคริสต์จะได้ก่อร่างขึ้นในท่านทั้งหลาย เอเฟโซบทที่สามข้อสิบหกถึงสิบเจ็ด ขอพระองค์ทรงโปรดแก่ท่านทั้งหลาย ตามความอุดมแห่งสง่าราศีของพระองค์ เพื่อท่านจะได้รับการเพิ่มกำลังเข้าสู่มนุษย์ภายใน ด้วยฤทธิเดชโดยพระวิญญาณของพระองค์ เพื่อพระคริสต์จะได้พักพิงอยู่ในใจของท่านโดยความเชื่อ เอเฟโซบทที่สามข้อสิบเก้า และจะได้รู้จักความรักของพระคริสต์ซึ่งเหนือล้ำกว่าความรู้ เพื่อท่านจะได้รับการเติมเต็มจนกลายเป็นความบริบูรณ์ทั้งสิ้นของพระเจ้า เอเฟโซบทที่ห้าข้อสิบแปด และอย่าเมาเหล้าองุ่นอันเป็นเหตุให้ปล่อยตัวเหลวไหล แต่จงถูกเติมเต็มในวิญญาณ สองติโมเธียวบทที่หนึ่งข้อเจ็ด เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงประทานให้เรามีวิญญาณที่ขลาดกลัว แต่ทรงประทานให้เรามีวิญญาณที่มีฤทธิเดช ความรัก และสติสัมปชัญญะ